ลูกแรกนะครับทางหมอนทองวิทยาตัวแทนจากฉะเชิงเทราบางนุชใช่ไหมฮะ สี่ไม่ไม่ไม่ใช่สี่นะครับมาลุ้นกันนะฮะ ลูกแรกนะเข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้าขอเสียงหน่อย เอาละฮะ ลูกแรกนะครับ สัตว์เพียงโอ้ นะฮะ โอ้ ยิงนำไปก่อนแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะหมอนทองได้เปรียบไปก่อนจากการยิงคนแรกนะครับ เอาละครับผู้เล่นของฝั่งระยองเดินออกมาแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นกองหน้าเบอร์เก้าหรือไม่นะครับแต่ใดๆก็ตามระยองเล่นดีทุกคนจริงๆนะฮะ พร้อมๆกับหมอนทองเล่นดีทุกตัวสู้นะฮะสู้มากๆเอาละครับมาลุ้นกันนะครับว่าทางฝั่ง ตากสินระยองจะสามารถ ตีเสมอ ได้หรือไม่ นะครับ ซัดเพียง โอ้โห ผู้รักษาประตู โชว์เซฟไปก่อน นะครับหนึ่งลูกโอ้โหตอนนี้หมอนทองได้เปรียบแล้วครับ สุดยอดนะฮะ เสียงดังกระหึ่มนะครับทั่วอัฒจันทร์เลยเอาละครับเบอร์สิบเป็นใครไปไม่ได้ครับซุปตายหนึ่งท่านน้องป้อมอัครีภูสุดสูง เข้าไม่เข้า ซัดไปโอ้โห สุดยอด โอ้โห นะฮะ สุดยอดนะครับ วันนี้ไม่พลาดนะฮะ วันนี้ไม่พลาดเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานนี้พลาดไปหลายคนนะฮะ วันนี้อาจารย์สกลติวมาดี กลับจากเกมเมื่อวานน่าจะไปยิงซ้อมยิงจุดโทษนะฮะจนถึงเที่ยงคืนแน่ๆเอาละครับ คนที่สอง ของฝั่งระยอง นะครับต้องเข้าเท่านั้นเพื่อยื้อเวลาให้กับตัวเองได้มีโอกาสที่จะลุ้นต่อ ถ้าไม่เข้าแล้วแล้วก็ ไม่อยากจะพูด นะฮะ เข้าไม่เข้าฮะ ซัดเปรี้ยงโอ้โหเล่นทาง จังหวะนี้ถือว่ายิงฉลาดนะฮะเล่นทางเข้าไปทางฝั่งซ้ายนะครับของผู้รักษาทางฝั่งขวาของผู้รักษาประตูโอ้โห อ่าตอนนี้นะครับผลรวมอยู่ที่สอง หนึ่งนะฮะ ผลที่สามของหมอนทองเดินออกมา เบอร์อะไรเอ่ย ใครทราบบอกต้อมด้วย เบอร์อะไรฮะสิบสองใช่ไหมฮะ สิบสอง ชื่อน้องอะไรเอ่ย ปอโต้ใช่ไหมฮะโอ้โหมานี่แหละครับ ปอโต้นะฮะจากโปรตุเกส ปอโต้ จะยิงด้วยเท้าซ้ายหนักๆนวงๆหรือไม่เข้าไม่เข้า เข้าไหม โอ้โห สุดยอดนะฮะโอ้โห สามหมื่นกว่าท่านนะทั่วประเทศนะครับลุ้นกันแบบใจหายใจคว่ำตอนนี้นะครับออกนำไปแล้วฮะสามประตูต่อหนึ่งเอาแล้วครับในส่วนของระยอง จะเดินมาลุ้นทำประตูต่อต้องเข้าเท่านั้นนะฮะ เพื่อที่จะยื้อเวลาต่อ เข้าไม่เข้า เสียงเบาเชียวซัดเปี้ยงโอ้โห ยิงดีมากแม่ โอ้ สุดยอดจริงๆนะฮะ เออ โอ้โห งั้นก็แปลว่าโอกาสของทางระยองยังมีอยู่นะถ้าผู้รักษาประตูสามารถเซฟการยิงจุดโทษของหมอนทองได้ ลูกนี้ เราต้องเข้าเท่านั้นเพื่อถือความ ได้เปรียบครับ นะครับ ใช้บังนุชหรือไม่ฮะ บังนุชใช่ไหมฮะกองหลังกัปตันทีม สามหมื่นกว่าท่านที่อยู่ในไลฟ์นะฮะ เข้าไม่เข้าทุกคน อยู่บนอัฒจันทร์ว่าไงเข้าไม่เข้า โอ้โห สุดยอดนะฮะโอ้ กัปตันนุชนะครับหรือบางนุชเบอร์แปด แปรเลียดด้วยเท้าขวาเสียบเสาสองนะฮะทางฝั่งซ้ายโอ้ย บ้าบอคอยพอกนะฮะ อืมสามหนึ่งอยู่แท้ๆนะฮะต้องมาลุ้นจังหวะนี้แบบหัวใจจะวาย แม่ เอาแล้วครับตอนนี้ออกนำไปแล้วฮะ สี่ประตูต่อสอง ถ้าจำไม่ผิดนะช่วยจำให้ผมด้วยเอาละครับต้องเข้าเท่านั้นเพื่อยื้อเวลานะฮะ
เซฟเซฟเซฟ เซฟบอยก๊อฟ ข้ามคานข้ามคาน
เข้าไม่เข้า
ไม่เข้า ข้ามคาน
ซัด
เซฟ
เปรียงโอ้โห กระโดดถูกทาง เอ้าเข้าฮะโอ้ยตกใจหายใจ ตาข่ายขาดคุณผู้ชม โอ้ย ว่าแล้วเชียวทำไมบอลมันกระเด็นออกไปข้างหลังโอ้โห
ขาด
เออเราก็นึกว่าไม่เข้า บ้าบอ นะฮะรบกวนทางเจ้าหน้าที่สนามธารวดีเกมนะฮะเย็บตาข่ายด้วยฮะ
เราเพียวไม่เข้า
มันทำให้คุณผู้ชมนะฮะแบบ ใจหายฮะเข้าใจผิดได้ โอ้ แม่
ยิงได้ค่ะ
แต่ละคนเห็นลูกออกไปทางลู่วิ่งนะ กระโดดดีใจกันใหญ่เลยคนสุดท้าย เข้าไม่เข้า อีกสักรอบหนึ่งเข้าไหม เข้าแล้วจบเกมเลยนะฮะ โอ้ โอ้ โอ้